ทยอยสามี
มาทำบุญให้เจ้าอาวาสประสิทธิ์ค่ะ
รับพระเลยค่ะคนละองค์ค่ะ
ทำอาหารมาด้วยนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ
อดีตเจ้าวาด
พี่โรจน์เป็นคนทำไข่พะโล้ค่ะอาพี่ม้อย
ทำให้แล้วหม้อหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราจะจุดประทัดนะคะ
ถวายประทัด
ห้าร้อยนัดห้าร้อยนัดหรือ
อ่าถวายประทัด
สอง ห้าร้อยนัด
สองกล่องพันนัด
ห้าร้อยนัดพี่โรจน์ห้าร้อยลิตรห้าร้อยค่ะ
พันนัดเนี่ย
เป็นพันนัด
พันนัด
พรุ่งนี้ก็มาจิตอาสาที่นี่ต่อค่ะเดี๋ยวทุกคนเต็มเลยค่ะทำอาหารมาถวายเต็มเลยค่ะ อนุโมทนาบุญ ลูกๆลูกๆญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ทุกๆคนมารับด้วยนะคะ พี่แอลมารับด้วยนะแต่พี่แอลมารับด้วยนะแต่ทำบุญให้พี่แอลแล้วนะ
เออลูกเยี่ยนหนู
ขอให้พี่แอลไปสู่ที่ดีๆชาติหน้าเกิดมาก็ขอให้มาเป็นพ่อแม่ลูกกันใหม่นะ มารับส่วนบุญด้วยนะพี่แอล เมซับอยู่เย็นดีในพ้นเสียงอารมณ์
เข้าห้องน้ำเลยเจ้าว่า อร่อยอร่อย
อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
อร่อยวันนี้อาหารเยอะเลยโอ้โห
เรามามีแต่คนจำได้เพราะเราไปจิตอาสามาแล้วก็มีแต่คนบริบริการ
จำได้หมดกรรมการจำได้หมดเลย
ป้าเขายังไปเอาน้ำมาให้เลยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปก่อนหนึ่ง
ค่ะคุณสถานคุณรัตนีแก้วมีนะคะได้ร่วมบุญห้าร้อยบาทเดี๋ยวต้องขออนุญาต อนุโมทนา